นอกจากการแก้ไขปัญหาโภชนาการในเด็กด้วยการลดละเลิกน้ำอัดลมขนมกรุบกรอบและอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำตาลในปริมาณสูงของทั้งโรงเรียนวัดเหมืองค่าและโรงเรียนบ้านนาจักรแล้วโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในตำบลเดียวกันอย่างโรงเรียนบ้านกาซองคุณครูที่นี่ก็มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีคิดที่ดึงทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่นมาปลูกฝังกับเด็กๆภายในโรงเรียนให้รู้ถึงอันตรายของน้ำอัดลมและขนมกรุบกรอบ อีกทั้งชุมชนบ้านกาซองยังส่งเสริมให้เด็กๆห่างไกลจากน้ำอัดลมและขนมกรุบกรอบตั้งแต่ก่อนวัยเรียน
นะคะคุณครูนี่จะสร้างข้อตกลงก่อนมีข้อตกลงในห้องเรียนห้ามเอาขนมมากินในโรงเรียนนะคะมันก็ซึมซับเข้าเนาะ จะมีข้อตกลงอีกถ้าหนู อยากสวยนะหนูต้องไม่กินขนมนะคะฟันเนี่ยเพราะพี่จะมีรูปภาพประกอบนะคะ เด็กก็เริ่มซึมซับ เขาก็บอกว่าเขากลับบ้านเขาก็บอกให้ผู้ปกครองทราบนะคุณครูไม่ให้เอาขนมไปกินที่โรงเรียนชี้แจงให้ผู้ปกครองทราบนะคะ
ครับ
การที่กินลูกอมน้ำอัดลมกินขนมกรุบกรอบนี่แหละมันจะทำลายต่อสุขภาพเด็กนะคะผู้ปกครองก็เริ่มเข้าใจเขาก็ให้ความร่วมมือ
เด็กที่อื่นอาจจะชอบกินขนมกรุบกรอบแต่ศูนย์นี่คือดูแลเด็กยังไงฮะ
ผลไม้เป็นหลัก
อ่า
ผลไม้ในท้องถิ่นของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืมเป็นผลไม้อะไรชนิดไหนยังไงครับ
ตามฤดูกาลนะแต่ช่วงนี้มีมะละกอมีส้มมีชมพู่นะคะ บางครั้งก็มะเฟืองเป็นของพื้นบ้านของเรานะคะ
ครับ
เราปลูกฝังให้เด็กรู้จักของท้องถิ่น
จากการปลูกฝังเพื่อสร้างพฤติกรรมการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มให้กับเด็กๆก่อนวัยเรียนผ่านศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนของหมู่บ้านโดยการร่วมมือจากผู้ปกครองและร้านค้าบริเวณรอบๆศูนย์ทำให้เด็กๆที่นี่มีพฤติกรรมชอบทานผลไม้มากกว่าขนมหวานและชอบดื่มนมจืดมากกว่านมที่มีรสหวานส่งผลให้เด็กก่อนวัยเรียนเหล่านี้มีเปอร์เซ็นต์การเกิดฟันผุในจำนวนที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับหมู่บ้านอื่นๆ
ดีใจมากนะคะที่ว่าวันนี้เจอนักเรียนและเห็นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันดีนะคะแสดงว่าทุกคนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะคะ
และเมื่อเด็กๆเหล่านี้เติบโตขึ้นมาในระดับประถม ทางโรงเรียนก็ให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหา โดยการดึงทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่น อย่างการผูกขวัญเขี้ยว รวมถึงการร้องเพลงสอและเพลงจอย บทเพลงพื้นบ้านของจังหวัดแพร่ ด้วยการสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับการไม่กินหวาน และการดูแลรักษาฟันเข้าไปในบทเพลง
เรื่องที่เราจะได้รับความรู้วันนี้ในเรื่องแรกก็คงจะเป็นของคุณตาเมือกนะคะก็คือเรื่องการเอาขวัญเขี้ยว
แล้วที่นี่ไปเที่ยวขวนนี่นะ ที่ไหน ขันผีนี่ต้องมีไก่ต้ม กล้วยยาสีฟันเอาขนเชี่ยวนะ มีข้อมูลว่าดิ้นป่าอาหารในนี้ เราเวลาจะทำขวัญก็ต้องขึ้นนะโมสามจบ จะเคยยานนะนะ
ตาเจ้าน้องจะเอาขวัญให้ฟังว่าอย่าถูกกอเจ้า นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
การทำขวัญเขี้ยวคืออะไรฮะ
การเอาขวัญเขี้ยวนี่ที่จริงมันไม่มีประเพณีการเอาขวัญเขี้ยวนะคะแต่ก็เป็นการเอาขวัญโดยทั่วไปก็คือเอาขวัญคนขวัญควาย
ครับ อืม
แล้วก็เอาขวัญนาค
อ๋อ
นะคะ คือการเอาขวัญคนนี่ก็จะ ทำก็ต่อเมื่อ คนจะมีเหตุแบบเช่นว่าเจ็บป่วยไม่สบายอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจ
อืม อืม
เหมือนกับ ก่อนที่เขาจะออกศึกเหมือนสมัยก่อนนะคะก็ตีกลองศึกแล้วก็เกิดความคิดว่าเออเราน่าจะเอาตรงนี้มาบูรณาการว่าเพราะว่าเด็กก็จะมีปัญหาเรื่องเวลาคุณหมอจะมาตรวจรักษาฟันเนี่ยเด็กเขาจะกลัวมาก
ครับ อ๋อ
นะเขาไม่ไม่ให้คุณหมอทำอะไรแบบนี้นะคะเราก็บอกว่าเออถ้าเรามีการเอาขวัญปลุกใจเด็กนะคะเด็กก็จะ
ครับ
มีกำลังใจบอกว่าถ้าเราถอนแล้วไม่เป็นอะไรหรอกอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ใส่เนื้อความเข้าไป
อืม
วันนี้มันก็เป็นวันดีเป็นวันดีที่เป็นวันไตมหาโจกเป็นวันพระเจ้าตรัสรู้โปรดโลกที่ได้มาโปรดในมนุษย์
เพราะอะไรถึงต้อง ไปประยุกต์เอาวัฒนธรรมชุมชน มาปรับใช้กับเด็กๆในโรงเรียนนะครับ
เรา อยากให้เด็กเนี่ยได้รักษา วัฒนธรรมพื้นบ้านไว้ก็คือเพลงซอนะคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอามาในเรื่องราวอะไร
ครับ ครับ
ถ้าเวลาเด็กเรียนนะคะ
อืม
ก็เลยว่าให้ไปศึกษาว่าเนื้อหาเนี่ยเราควรจะใส่เรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาฟันแล้วก็การรับประทานอาหารที่ช่วยในการ รักษาฟัน
ตื่นเช้าอารมณ์ดี ขอเชิญน้องพี่แปรงฟันกัน ถึงละอ่อน ใจนิ้งสนุกที่ถึงแปรงฟันสะอาด
เราเข้าใจไหมครับว่าสิ่งที่เราร้องเนี่ยเขาสอนอะไร
เข้าใจ
เข้าใจว่ายังไงครับ
แปรง
ให้แปรงฟันทำไมต้องแปรงฟัน
ให้ฟันสะอาด ไม่ป้องกันฟันผุ
ป้องกันฟันผุแล้วเราทำตามเนื้อร้องที่เอามาร้องกันไหม
ทำ
เมื่อก่อนมีไหมฮะมาทำขวัญเขี้ยวอย่างนี้ ทำให้กับลูกหลานนี่
ถ้าถ้า สมัยก่อนได้บุคคมีอ่ะ
ไม่มีเพราะอะไรฟันไม่ผุนะครับ
นั่นแหละผู้
อ๋อประเดี๋ยวนี้เด็กฟันผุ
เดี๋ยวนี้มารอไม่กินของหวานนักอ่ะฟันเลยผู้อ่ะ
อ๋อ
ก็เลยอันทำผลเชี่ยว
อ๋อ
ให้เด็กน่ะ
อ๋อ
ให้มันละจากของหวานไป
แม่รู้สึกไงครับ
ดีใจลูกๆได้ดัน บ่ลืมพัฒนากรรมอันของเก่าแก่ของบ้านเฮาพื้นบ้านของภูมิปัญญาเจ้าบ้านของเฮาให้แหนม
ถึงวันนี้โรงเรียนบ้านกาซองถือเป็นแบบอย่างของโรงเรียนที่รู้จักผสานระหว่างขุมทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่นกับการแก้ไขปัญหาโภชนาการเด็กในโรงเรียนดอกผลจากการหยั่งรากลึกของวัฒนธรรมท้องถิ่นลงในหัวใจของเด็กๆเหล่านี้ไม่เพียงสร้างสำนึกและพฤติกรรมใหม่ในการดูแลสุขภาพของตนเองเท่านั้นแต่ยังทำให้เมล็ดพันธุ์สุขภาพของท้องถิ่นเหล่านี้ได้ซึมซับและร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นต่อไปอีกด้วย การแก้ไขปัญหาโภชนาการในเด็กจากทั้งสามโรงเรียนของจังหวัดแพร่ลำพังเพียงแค่ความร่วมมือระหว่างคุณครูกับเด็กๆก็อาจไม่สำเร็จได้อย่างทุกวันนี้หรือถ้าหากเป็นจริงได้ก็คงจำกัดอยู่ในรั้วโรงเรียนเท่านั้นถ้าหากไม่ได้รับความร่วมมือจากชุมชน วัดอีกหนึ่งสถาบันหลักของชุมชนจึงมีส่วนร่วมทำหน้าที่ปลูกฝังการเลือกทานอาหารให้กับเด็กๆภายในชุมชนด้วย